โอ้ผมใช้เยอะ
สวัสดีครับ
สองล้นอ่ะ
พบกับผมอาจารย์อนุฤทธิ์ศรีขำกับรายการ เจ ซี ฟินิกการเกษตรออนทัวร์นะครับ วันนี้มาดูสวนทุเรียนใหญ่ของคุณซันฟาแล้วก็ทุเรียนเล็กที่เห็นไกลๆนี้ครับ คราวนี้ไม่ได้มาถ่ายทุเรียนครับวันนี้จะ แวะให้มาดูสับปะรดนิดนึงนะครับ เพราะคุณซันฟาหลังจากที่เอา เจ ซี โกสูตรหนึ่งไปฉีดทุเรียนเนี่ยก็ พอฉีดปุ๊บมันก็จะเหลือบางส่วนก็เลยเอามาทดลองฉีดกับสับปะรดด้วย นะครับ อันนี้พอฉีดกับสับปะรดนี่ครับอย่างที่เห็นนี่เลย เนี่ยดูดูดูชุดใบเดิมเขาจะเล็กๆอย่างนี้ นะครับ ชุดใบเดิมจะเล็กๆอย่างนี้
มันขาดน้ำ
อ่า
อืม
เนี่ยชุดใหม่ก็ ใหญ่แล้วก็เอาปุ๋ยใส่กาบไปด้วยใช่ไหมครับเนี่ยปุ๋ยยังอยู่เลยครับพี่วียังกินเรื่อยๆยังกินเรื่อยๆละลายไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยยิ่งยิ่งชุดใบใหม่เนี่ยโอเคเลย ก็ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยเนี่ยชุดนี้ยิ่งชัดครับนี่ก็ชัด เนี่ย ฉัดนี้ใหญ่กว่าเดิมประมาณเกือบเกือบเกือบสองเท่าเลย ถ้าบางพืชเขาจะจับมันจะดูความหนาครับเนี่ย นี่ก็ เจ ซี โกสูตรหนึ่งใช่ไหมครับฉีดเนาะหลังจากจากทุเรียนมาเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งชัดครับ <laughs> เราบอกว่าไอตัว เจ ซี โกหนึ่งเขาเป็นยี่สิบสามศูนย์ศูนย์ แล้วถ้าภาษานั้นเขาเรียกเป็นในรูปแบบของนาโนด้วย คืออนุภาคเล็กกินได้เลย นะครับแล้วยิ่งถ้าเป็นมีแมกนีเซียมเนี่ยก็คือได้ทั้งกระแทกใหม่ได้ความใหญ่และความหนา แล้วก็อย่างที่บอกอะเขาใส่อะมิโนใส่ฮิวมิกฟูมิกมาด้วยเพราะนั้นเนี่ยพอมันมีเสริมตัวรองตัวเสริมแล้วก็มีอะมิโนมาช่วยก็ทำให้พืชเนี่ยยิ่งแข็งแรงขึ้น เนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ ที่ตราดที่ตราดของของเมื่อกี้ที่เพิ่งโทรมาเหมือนกันลูกค้าเจ๊เค้กนี่ปลูกไว้ลูกเขาเลยครับสับปะรด
นี่สีเขียวอย่างเดียว